บัติก็มีแค่สามอย่างกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม ทั้งหมดนี่มันอยู่ที่มโนกรรม ถ้าว่าพุทโธมันก็ได้หมดเลยได้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหมด
เพราะว่าเราคิดอะไรไม่ได้
อ่าคิดอะไรไม่ได้ก็พุทโธพุทโธอยู่เนี่ย ถ้าหากว่าว่าพุทโธอยู่เรื่อยๆจิตมันก็ไปไหนไม่ไปไหน ก็แต่ว่าชาร์จแบตเตอรี่ อย่างเราชาร์จแบตโทรศัพท์เสียบปั๊บมันก็เข้าแล้วมันถอดปั๊บ มันก็ไม่เข้า เสียบปั๊บก็เข้าไปเข้าถอดออกมันก็ไม่เข้า นั่นหมายความว่าคำว่าถอดออกก็คือเราคิดไปทางอื่นมันออก แต่ถ้าเสียบปลั๊กก็คือว่าพุทโธนั่นคือเสียบปลั๊ก มันก็จะเข้าพลังจิตก็จะเข้า เดี๋ยวเข้าเข้านิดๆหน่อยๆสิเนี่ยเข้านิดๆหน่อยๆแต่เข้าไม่หยุดมันก็เยอะได้เหมือนกัน เพราะนั้นท่านจึงบอกว่าให้รู้ลมหายใจเข้าออกเพราะว่าลมหายใจยังไงมันไม่ขาดตอนอยู่แล้ว <laughs> ลมหายใจเนี่ย
ไม่หยุดนะเจ้าค่ะ
มันไม่หยุดเลย
หายใจตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเราก็มารู้มันสัก หายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้ มันก็ได้ได้มโนกรรม ท่านจึงบอกว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว บ่าวเกเร เพราะว่าไม่เชื่อฟังนาย ผมอย่าอย่าอย่าเปลี่ยนสีนะอย่างงอกนะมันก็ว่าอย่างงอกอย่างงอกมันก็งอกมันก็เปลี่ยนสีต
อืม อืม
เผลอแป๊บเดียวก็งอกละ
าอย่าฝ้าฟางนะ เราบอกได้มันก็ฝ้าฟาง หูอย่าหย่อนนะกับกลับตึงเนี่ย
อืม
บอกให้ไม่ให้มันหย่อนแต่มันกลับตึงหูตึง
อืม อืม
หนังอย่าเหี่ยวนะก็เหี่ยว
อืม
ฟันอย่าโยกคลอนน้องก็โยกคลอน
อ่า
นี่คือบ่าวไม่เชื่อนาย
อ่า
นายสั่งหยุดอย่าเหี่ยวอย่าตึงอย่าฝ้าฟาง
ไม่ยอม
สั่งมัน
ไม่ฟัง
มันไม่ยอมฟังเลย
<laughs>
ขานะอย่าปวดนะ ฉันเป็นสวแล้วนะสวก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็อย่า
อืม
มันก็ไม่ยอม
<laughs>
เพราะนั้น ไอ้ บ่าวนี่เกเรทุกวันเนี่ยไม่ค่อยเชื่อนาย
อืม
เพราะฉะนั้นต้อง นายต้องเข้าใจบ่าว เออมันจะเกเรบ้างไม่เป็นไรปล่อยมันเถอะ อะไรที่มันสั่งการได้ก็สั่งไป อะไรไม่สั่งไม่ได้ก็ปล่อยมัน
ปล่อยไป
เราเราไปทุกข์กับมันก็ยิ่งไปใหญ่ทีนี้ เราจะทำให้จิตหงุดหงิดซะเปล่า เราก็เออมันเกเรก็ช่างมันเถอะแต่ก็เราก็ดูแลมันไปนะมันมันหนีจากเราไปไม่ได้ อยู่กับเราไปก่อน สุดท้ายเราก็หนีจากบ่าวไปสิเนี่ย เจ้าอยู่นี่นะบ่าวเอ้ยไปก่อนนะ
อืม
เราจะไปหาบ่าวใหม่ละ
อืม
ก็เลยไปหารูปร่างใหม่ไง ไป บ่าวตัวนี้ก็เลยเป็นธาตุสี่ดินน้ำไปลงไปซะ เจ้าไม่อยากไปกับเราเราไม่เชื่อเราเจ้าไม่เชื่อเจ้าไม่เชื่อเราอ่ะเราก็ทิ้งเหมือนกันแหละสุดท้าย
อืม
ไปละ
เราก็ต้องทิ้งอ่า
อืม
ไอ้ นายก็เลยไปหาบ่าวใหม่
อืม
ไปหาภพภูมิที่ดี
อื
เพราะนั้นเราก็ต้องฝึก จิตของเรานี่แหละให้รู้ทันบ่าว
อ๋อนะเป็นเรื่อง
อืม
โยมเคย
บ่าวมันเกเร
โยมเคยดูดูอะไรนะ
บ่าวไม่เชื่อฟัง
ท่านพูดอะไรนะจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาปโยมดูใน
อ่า อ่า
เทปนี้
อันนี้สโลแกนหลวงพ่อวิริยัง
อื
<laughs>
พระอาจารย์ต้องมาสืบต่อ
ม
เออจะแบบ
ก็สวดจบไงเจ้าค่ะ
อ่า
สวดลัทธิจบท่านก็พูดคำนี้ด้วย
อ่า